สวัสดีครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ศรีสิมาแนะนำเมนูใหม่ครับมื้อนี้ เมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูไก่อบโอ่งนะครับ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลย สมุนไพรล้วนๆ บ้านเฮาโดยเฉพาะเลยครับนี่ บ่มีหยังเลยครับ วัตถุดิบของเฮาครับ คือไก่นะครับ ไก่ตัวใหญ่นี้ มื้อนี้พ่อใหญ่ศรีใส่ไก่ 2 กิโลเลยครับ ตัวนี้เป็นไก่ซีพีอย่างดีเลยครับนี่ กะสิมีครับ ตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็กระเทียม รากผักชีนะครับ แล้วก็ใบเตยนะครับ เฮายัดใส่ท้องมันนะครับ ครับ บดแบบนี้ หมุนๆๆแบบนี้ครับ บ่หาแต่ตำนะครับเนี่ย เครื่องบดเลยหินนี่ แตกเข้ากัน ตะไคร้ลงไปครับ ตะไคร้สมุนไพรให้มันหอมนะครับ ลงไปครับ กระเทียมลงไปครับ ฟังเสียงตำแล้วครับ จั่วๆ นี่แหละของแท้แน่นอน ใส่รากผักชีลงไปนะครับ แล้วก็จะเอาไปหมักนะครับ งับเครื่องไว้ก่อนครับ สัก 3 ชั่วโมงครับ อบบ่ต้องหยาบ นี่ครับ หยาบๆ จังซี่แหละครับ ที่เราบอกไปแล้วนะครับ ก็คือรสดีครับ รสดี รสดีหมูก็ได้ รสดีไก่ก็ได้นะครับ ใส่ลงไปแล้ว ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ผงนัวครับ นี่น้ำมันหอย น้ำมันงานะครับ น้ำมันหอย น้ำมันงา ปรุงรสนะครับ ฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ขออนุญาตใส่ เอาไก่ลงไปนะครับ คลุกกับเครื่องหมักนะครับ นี่นะครับ หมักเข้าไปในคั้นในเนื้อเลยครับ ข้างในลงไปครับทีนี้ ข้างในลงไปเลยครับ มันจะหอมเข้าในเครื่องนี่แหละครับวันนี้ เราจะยัดสุดท้ายนะครับ ตามด้วยใบเตยนะครับ อัดไว้นะครับ อัดหัวมันไว้ บ่ให้มันออกมาครับ เครื่องมันจะบ่ได้ออกมา นี่แหละครับ เสร็จแล้วเราจะนำ เสร็จแล้วครับ หมักไก่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะอบครับ ตอนเย็นนี้นะครับ เกาะแบบนี้นะครับ ลักษณะเกาะอย่างนี้นะครับ มันจะหมุนปรับได้ครับ ตัวนี้มันจะหมุนปรับนี่ได้ เกาะเข้าไปเลยครับ อีก 1 ชั่วโมงเรามาเปิดฝาดูครับ ยังสวยวะ มาลุ้นกันครับ นี่ 2 ชั่วโมงแล้วครับนี่ นี่สีเลย ไก่เราเหลืองๆ สีเลยครับนี่ หอมชุ่มฉ่ำด้วยสมุนไพรครับนี่ อย่างนี้เลยนี่ ไก่หมุนเลยนะครับ ไก่อบโอ่งนะครับ เมนูนี้กำลังจะครบ 2 ชั่วโมงแล้วครับ 2 ชั่วโมงกับการรอคอยนะครับ การรอคอยอันแสนนานเลยครับนี่ โอ้ย 2 ชั่วโมงครับ ได้ไก่จังซี่เลยครับ ฉ่ำๆ อย่างนี้เลยนะครับ แฟนคลับให้มาแต่ปีใหม่แล้วนะครับ ทันได้เปิดเทื่ออยู่ ได้โอกาสพอดีแล้วครับมื้อนี้ มาครับ ซิมครับบัดนี้ หอมครับ หอม คำใหญ่ๆ ฮ้อนฮ้อน ว้าว ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง โอ้ย เอาซีฟู้ดกัน ซีฟู้ดกัน เนื้อนุ่มครับ มา
คำใหญ่เลย
คำใหญ่สิละครับ หอม นี่หอมครับนี่ หอม หอมน้ำจิ้มกับหอมครับ หอมตัวไก่กับหอม หน้าพี่น้องแล้วนะ บอกเนี่ย กินพอกินข้าวแซ่บครับ มา จวดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับเด้อ กดติดตามให้พ่อใหญ่ศรีนำครับ จะได้ขึ้นติ๊กต็อกนำเขาหนึ่ง
แบบชุ่มคอ